สวัสดีค่ะสวนธนภัทรสกลนครค่ะ แปลง ต้นพันธุ์หญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะคะ ตัวนี้ กำลังสวยเลยค่ะ ท่อนพันธุ์หญ้าเลี้ยงสัตว์นะคะ ตัวนี้จะเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์เลยนะคะ ที่มี หลายท่านสนใจเนื่องจากว่า ใบของเขาจะไม่คันนะคะ เนื่องจากว่าใบของเขาจะไม่มีขน หรือมีขนน้อยนะคะ ถ้าเทียบกับหญ้าตัวอื่น ต้นพันธุ์ กำลังสวยเลยนะคะ ชุดนี้ สำหรับพี่ๆที่ สนใจท่อนพันธุ์นะคะ ก็อีกสักประมาณ 2 เดือนค่ะ ก็น่าจะตัดได้แล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ต้นของเขาก็ยังอ่อนอยู่ค่ะ แต่สังเกตว่าเริ่มมีรากอากาศ โผล่ออกมานะคะ เนื่องจากฝนดีค่ะ ฝนดีน้ำสมบูรณ์นะคะ ลำต้นก็จะประมาณนี้ค่ะ ท่อนพันธุ์ ที่ทางสวนมีอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ จะเป็นตัวหญ้าหวานอิสราเอลนะคะ หากพี่ๆสนใจตัวหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนก็ ติดตามเพจสวนไว้ค่ะ ติดตามได้ทาง Facebook ก็จะเป็นสวน ธนภัทรสกลนครนะคะ ช่องทาง YouTube ก็ พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ